JK โน๊ะสวัสดีค่ะนำเสนอให้ชมกับบ้านมือสองนะคะ ลักษณะเป็นตัวบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้สไตล์ยุคเก่านะคะ บ้านเดี่ยว 2 ชั้นค่ะ พร้อมที่ดินโฉนดนะคะ เนื้อที่ขนาด 188 ตารางวาค่ะ สภาพตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ถึงจะเป็นบ้านมือสองแต่สภาพโดยรวมยังดีอยู่นะคะ ติดฝ้าเรียบร้อยนะคะทุกท่าน เป็นสัดส่วนอย่างดีเลยค่ะ สามารถเข้าอยู่ได้สบายค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างมาก เพียงเข้าทำความสะอาดเท่านั้นนะคะ พิกัดหมู่ 8 ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ซอยข้างหลักกิโลเมตร 164 ค่ะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนอำเภอหนองไผ่ อยู่ใกล้ตลาดนะคะ อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอด้วยค่ะ ห่างเพียงแค่ 1.9 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แปลงนี้นะคะ ราคายกแปลงค่ะ ทางด้านเจ้าของตั้งราคาไว้ที่ 1,200,000 บาทค่ะ สนใจนัดชมแปลงจริงได้นะคะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดและนัดหมายล่วงหน้า ได้จากผู้ขายตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปเลยนะคะ ในวันนี้ JK โน๊ะต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ท่านใดสนใจลงโฆษณากับ JK โน๊ะติดต่อส่งข้อมูลมาให้ได้ผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ